ความสุขที่แท้จริงของมนุษย์คืออะไร ให้พวกเรานึกดูทีนี้ ตั้งแต่เราเกิดมามันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงมันเจือปนด้วยความทุกข์ กว่าจะเป็นเด็ก ต่อมาอีกพอเป็นหนุ่มเป็นสาว ก็เป็นทุกข์อีกอย่างหนึ่ง ในเมื่อมาแต่งงาน คิดว่าจะมีความสุข ใน แฟนของเราฝ่ายหญิงฝ่ายชายไม่ถูกใจอีกทุกข์อีก เอาอยากจะได้ลูกพอได้ลูกขึ้นมาอีก ลูกไม่ได้อย่างใจอีก ทุกข์ใจอีก จนเป็นผู้ใหญ่ ดูแลครอบครัวสามีภรรยา เวลาเห็นคนที่รักชอบมายิ้มแย้มแจ่มใสก็ดีอกดีใจ เเวลาเขาดุด่าว่าการเขาทำไม่ถูกใจเราก็ทุกข์ใจอีก หาเงินบางทีได้เงินมากอ่ะ